ตัวใดแน่
เลขวิ่งตัวใดเนาะครับ
วิ่ง
อืม
โอ
8 กั้บ 9
จังสี่เลย
8 กับ 9
ดีมีแห้งกันทุกคนเนาะ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งแล้วเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง
จังไดฝนฟ้าแถวนี้ดีอยู่
โอ้ยฝนป่าก็ตกมา 2-3 มื้อ
อืม
น้ำก็คือว่าแหละ
ครับ
น้ำมัน เทวดาดูดไปแล้วกลับคืน
น้ำมันแห้งเร็วบ่
อืม
น้ำมันแห้งเร็วมันแรงมาดน
ลุงหมาน อ๋อ
ครับ
ตอนนี้มาตกมา2 มื้อบ่ พอไข้แน่
ครับ
บ่ได้มาหาหลายหลายงวดนี่เป็นจังไดแน่ตัวเลข
เข้าป่าชุ่มช่ำ ตัววิ่งมันบ่เคยหลุด
ครับ
อืม
ตัววิ่งบ่เคยหลุด
เขามาจักงวดแล้วตัววิ่งลุงหมาน
ตัววิ่งเขามาตลอด
เข้าตลอดเลย
แม่นเขามาตลอด
ตลอด
อืม
แต่ว่าลูกเลขจับคู่
อืม
เลขงวดที่ผ่านมาให้2 กับ 3ตัวประกบ8 กับ 9แต่ว่าลุงหมานดันบ่เอา2
ครับ
2 2 9เพราะว่า29มันดับ
อืม อืม
มันบ่ดับบ่อยู่มันดับตัวเจ้าของเอง
ดับ
อืม
แม่น
เจ้าของกะว่าดับก็เลยดับเจ้าของแอแล
แม่น แอแหล่เลย
อ๋อ
ลอตเตอรี่กับ10คู่39ฟันตัวเดียว
เดือเดียว
อืม
มันบ่ออกมันออกหลักร้อย 3หลักร้อย3มา
ครับ
แต่ลุง
92
92ลุงหมานให้ตัวรองกันบ่เกี่ยวงวดที่แล้ว
ให้ตัวรองครับ ให้ FC ก็ติดตามตัวรองไว้แน่แต่ว่าลุงหมานจังไดก็บ่เล่นแต่ว่าก็ FC ก็เล่นนำลุงหมาน
อืม
เพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันดับก็
ครับ
บ่ติดตาม
ครับ
ครับ
แต่ว่าคนบ่เชื่อ FC บ่เชื่อเขาก็นำ5 บาท 10 บาท
อืม
เขาก็ได้
อืม
อืม
เลยแก้มือใหม่
เลยแก้มือใหม่
งวดนี้เป็นจังไดมั่นใจปานใดงวดนี้
มั่นใจ
เลขส่ง
ขั้นมั่นใจกับปะ เชื่อใจเจ้าของแหละ
อืม
ถ้ามันหลุดก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าเซียนก็คือว่ามั่นใจเจ้าของ
ครับ ความ
จังใดมันก็ต้องมา
มั่นใจเลขวิ่งคือมั่นใจ
มั่นใจ
หลายอยู่
มั่นใจหลายอยู่
แต่จับคู่ก็ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
อืม อ่ะมีตัว
เอา
เลขวิ่งตัวใดเนาะครับ
ใดแน่
วิ่ง
อืม
โอ
8 กั้บ 9
จังสี่เลย
8 กับ 9
8 กับ 9
บ่เอาต้อมตำลงอีกจักหน่อยนึงครับ
3 ตัว
ครับ
4 9 5
ครับ
โอ้ เอาเม็ดเดียวเลยตัวนี้
ฟัน95
ตัวเดียวแคนๆเลย
ตัวร่อง85
อ่ารอบนี้จัด
จุดวัดใจเลยเนี่ยนี่
อืม
วัดใจได้
จุดวัดใจ
เลขวัดใจเลย
วัดใจ
เกตอยู่
เม็ดเดียวแขน
ตัวนี้
เม็ดเดียวแขน
อืม
ๆครับ495แล้วก็95แล้วก็85
แปด
วิ่งวิ่งลงมานี่บนรางบอกครับ
บนรางครับ
อ๋อ8 กับ 9นี่บนราง
แต่ว่าลุงหมานเน้นบนเน้นบนแต่การลางไว้น้อยๆครับ
ครับ
เมื่อนั้นกันมา2 กับ 3ตัวประกบ
อืม เอาลงไหนครับ
8กับ9มันยังมา29
ครับ
ครับ
92แต่ว่าลุงหมานจังไรว่าเลขดับ
เลขดับ
ตัดออก
เจ้าของบ่มักเจ้าของบ่มัก
ตัดออก เจ้าของบ่มัก
แต่ว่าให้ไปให้ FC ซื้อ
ให้ไปซื้อ
เออ
งวดที่ งวดที่แล้วนี่ลุงหมานให้93 92บ่ครับ
93 9เอ้ย2 2 2 9 2 8
สอง
อ๋อ
3 9
โอ้
3 8
ครับ
แต่ลุงหมานฟันไปเดียวตัวเดียว3 3 9
ครับ
ฟันเม็ดเดียวเน้น
ฟันเม็ดเดียว 39เน้น
เน้น
ตัวรองก็29
ครับแล้วสำหรับงวดนี้ที่ลุงหมานให้95กับ85นี่ลุงหมานมักตัวใดครับ
มา95
อ๋อมักเก้ากับห้า
มา 95
ครับ
แคนแคนให้แล้ว
แข็งๆเลย
ครับสามตัวกะ
495
ครับ วางลงก่อนครับ
อ่ะลุงหมานให้ซ้ำนี่เนาะให้แบบเน้นแห้งเน้นแห้ง
ขอบคุณลุงมาครับมา
เน้นแห้ง
เม็ดเลยครับ
เน้นเม็ดเดียว
แบบ เน็ตเน็ต
ครับ
เน็ตๆเลย
อืม
เบรกสูตรเดินเพิ่น
มันว่า เลยลุงหมานตัวเน้นของลุงหมานตัวฟันของลุงหมาน คันว่า บ่มั่นใจก็ FC ก็ เอาไปติดตามกับเลขคนอื่นก็ได้กับอาจารย์อื่นก็ได้แต่ถ้าลุงหมานฟันให้495
ครับ อืมครับ
ตัวเดียวโคโล
โอ้
ตัวเดียวโซโล
ตัวเดียวโคโลเลย
โคโลเลย
สองตัวเด้ลุงหมาน
สองโต95
สองตัวให้ตัดเหรียญเอา95
95
กะกะ
บนล่าง
บนล่าง
49บ่เอาบ่
49ก็49คันว่า FC อยากมักอะติดตามก็ได้
ติดตาม
ครับ
อ๋อ49แล้วก็ 45พร้อมเนาะถ้า
อืม
ครับ
อยากตัดเหรียญเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผมครับผม
อืม
นะ
ครับผม
ติดปลายนวมไว้
ติด
ติดปลายนวมไว้สัก
ใบนวมไว้
กันน็อก
กันเนาะ
ติดต่อลุงหมานยังลุงหมานก็อยู่นั่นเด้อเทิงหัวหัวถือเพิ่นแบ่งไว้
แวงไว้
เด่น 8กับ9
ตัว
<coughs> นะครับ
ครับ
แล้วก็4 9 5 95กับ 85
จากไหนก็ต้อง ขอบคุณลุงหมานหลายๆครับมา
ครับ ครับขอบคุณครับลุงหมานลุงหมานโชว์ให้อีกในเทื่อ
แต่ว่า
อีกรอบหนึงครับ
นึง โชว์ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ปึ๊บ มั่นใจแห้ง
นี่เด้อ
แหมขาดแต่ปากกาสีแดง
คือ
เลขวิ่งลุงหมานก็บ่เคยพลาดได้เลขวิ่ง
เรียกวิ่งนี่มั่นใจอีหลีเลยมั่นใจเก่า
มันใจเก่า
มั่นใจเก่าคักๆเลย
ครับ
เด่นที่8
ถ้าผมสิคัดเอาตัววิ่งไปตัวเดียวผมว่าสิเอาละเก่านำ
ครับ
ลุงหมาน
ครับผม
แต่ว่าถ้าผู้ใดว่าเบิ่งไปเลข8มันก็คือโต้กันคือก็จัดไปเนาะ
แมนแมนแมน
เอาหมุนมาทางนี้หน่อยหนึงลุงหมานครับผม
เออ อ่า เดี๋ยว
ขอบคุณลุงหมานครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ